สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะเข้าสู่thanida tarot นะคะ channel ศาสตร์ของการดูดวงจากพลังงานของไพ่ทาโร่นะคะ แล้วก็พลังงานของไพ่ออราเคิลด้วยเช่นกัน วันนี้อาจารย์ขอต้อนรับนะคะทั้งสมาชิกใหม่ทุกท่านเลยนะคะ แล้วก็ต้อนรับสมาชิกเก่าทุกท่านด้วยเช่นกันเนาะอาจารย์ก็หวังเป็นอย่างยิ่งนะคะว่าพวกเราจะอยู่กับช่องนี้ channel นี้กันเป็นนานๆนะคะ หากรักการอ่านไพ่ของหญิงนะคะ หากถูกจริตในสำเนียงการพยากรณ์ของอาจารย์นะคะ ก็รบกวนขอเป็นค่าครูให้กันนิดนึงเนาะโดยการกดติดตามนะคะ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อที่จะได้จูนกับพลังงานของช่องนี้ channel นี้กันให้ติดนะคะและอาจารย์ก็ขอขอบพระคุณลูกดวงทุกท่านเลยนะคะ เอฟ ซี ทุกคนนะคะไม่ว่าจะเป็นชาวไทยในประเทศไทยนะคะ ยุโรปอเมริกาสปปลาวนะคะ เอเชียแล้วก็สหรัฐอเมริกาด้วยเช่นกันที่เข้ามาเปิดดวงผ่านไพ่ยิปซีเนาะแล้วก็มาบูชาแผ่นทอง มาบูชาจี้พระแม่ลักษมีนะคะ มาบูชาองค์พ่อพระพิฆเนศพร้อมทั้งมาร่วมประมูลแผ่นทองพระแม่กาลีกับอาจารย์นะคะแล้วก็กลับมารีวิวให้กับอาจารย์นะคะ เยอะนะ ตอนนี้เริ่มเริ่มแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มสำหรับการรีวิวนะคะ ที่พวกเราได้บูชา องค์เทพไปนะคะ แล้วก็อาจารย์ก็ขอโปรโมทแผ่นทองอาจารย์ก่อนเนาะ เพราะว่าใกล้เทศกาลปีใหม่ตอนนี้อาจารย์กำลังสั่งเพิ่มนะคะ สั่งเพิ่มมาประมาณ ห้าพัน แผ่นเพื่อที่จะเตรียมพร้อมรับในเทศกาลปีใหม่ให้กับพวกเราและอาจารย์ก็เชื่อว่าจะมีหลายท่านนะคะมาบูชาเป็นของขวัญของฝากเหมือนทุกๆปีนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าท่านใดอยากจะมีแผ่นทองหนุนดวงคู่นะคะ ซึ่งจะมีองค์พ่อพระพิฆเนศองค์พระแม่รัศมีเลขอักขระมงคลลายพยัญชนะของพระองค์ท่านอาจารย์บอกเลยว่าคุ้มสุดๆในราคาบูชาอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า บาท ความปังโดยเฉพาะเรื่องของความรักนะ หลายท่านหลายคู่ที่ได้คนรักเก่ากลับมาสามีเก่าภรรยาเก่าคนคุยเก่ากิ๊กเก่าก็มีนะคะ บางคนก็ได้โชคลาภหน้าที่การงานความเจริญรุ่งเรืองค้าขายนะคะ รางวัลใหญ่ๆหวยประเทศมาเลเซียออกมาเพราะแผ่นทองของอาจารย์ อันนี้คือเรื่องจริงขอบคุณคุณพี่วันเพ็ญมากๆเลยนะคะ เป็นเจ้าของรีวิวเป็นเจ้าของร้านอาหารไทยที่อยู่ในประเทศ มาเลเซียนะคะ เพราะฉะนั้นท่านใดอยากปังอยากปูอยากมูนะคะ อยากเห็นผลลัพธ์บูชาได้เลยนะ แล้วก็ถ้าท่านใดสนใจในเรื่องของการประมูลแผ่นทองพระแม่การีนะคะ ร่วมประมูลกับอาจารย์ได้เลยแคปหน้าจอไว้ก่อนนะคะ ร่วมประมูลกับอาจารย์ได้เลยนะคะ เพราะว่าแผ่นทองพระแม่การีเนี่ยจะเป็นแผ่นทองในการประมูลนะคะ แผ่นทองพระแม่การีท่านจะโดดเด่นในเรื่องของการทำลายล้างบุคคลที่สาม บุคคลที่สามนั่นก็คือมือที่สามเรื่องรักสามเศร้าเราสามคนหรือแม้กระทั่งบุคคลที่สามในเรื่องของหน้าที่การงาน ท่านจะช่วย ถ้าเรามีความศรัทธาอาจารย์บอกเลยว่าท่านช่วยแล้วก็ช่วยมาหลายคู่แล้วนะ แล้วก็ถ้าท่านใดสนใจในเรื่องของจี้พระแม่รัศมีนะ ตั้งแต่เกิดมาไม่เคยสมหวังในเรื่องของความรักเลยค่ะอาจารย์ มีหลายท่านที่บูชาไปแล้ว เกิดความสมหวังในเรื่องของความรักดึงดูดนะคะ คนคุยมาตั้ง สามสี่ คนก็มี แล้วบางคนก็สมหวังในเรื่องของความรักคนเก่าด้วยก็มีเหมือนกันนะ บูชาได้ที่ร้อย อ่า สามร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะคะ แล้วก็องค์พ่อพระพิฆเนศรุ่นจิ๋วนะ รุ่นปางนารีโมจันปางแก้กรรม ปางขจัดหนี้สินนะคะ ปางทำลายล้างอุปสรรคปัญหานะ ท่านใดอยากมีไว้บูชาได้เลยนะคะ พระองค์ท่านประทานพรมาหลายคนแล้ว มากกว่า มากกว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ อาจารย์บอกเลยตั้งแต่มีรีวิวกลับมานะ ปางนารีโมจันในราคา สามร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะคะ แล้วก็ถ้าท่านใดสนใจในเรื่องของการเปิดดวงเนาะ ก็ add ไลน์มาสอบถามได้ อาจารย์แนบลิงก์ไลน์ที่ใต้คลิปไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ กดเข้าไปที่คำว่าเพิ่มเติมเราจะเห็นรายละเอียดในการติดต่ออาจารย์นะ หรือ support สนับสนุนช่อง หรือให้เป็นค่าครูในการอ่านไพ่อาจารย์ หรือว่าร่วมทำบุญก็ได้เลยนะ อ่ะ โอเค Super Thanks ก็มีนะคะ รูปหัวใจกดเข้าไปทำตามขั้นตอนได้ด้วยเช่นกันนะคะ มาที่ Love Story นะคะ ภายใต้หัวข้อนี้นะคะ เขาจะพยายามเข้าหาคุณ ในขณะที่คุณกำลังสอนบทเรียนอันสำคัญอันยิ่งใหญ่ให้กับเขา เขาพยายามที่จะเข้าหาคุณขณะที่คุณกำลังสอนให้เขาได้รับบทเรียนอันมีค่าที่สุด ให้เขาได้รับบทเรียนนั้นนะคะ นี่คือเรื่องราวของ Love Story นะ อ่ะ มาดูที่พลังงานใต้สำรับเขาก่อนเห็นไหมคะ ภายใต้สำรับของเขาเป็นแปดดาบคุณกำลังสอนให้เขาได้รับรู้ถึงความเจ็บปวดนะ ไพ่ของแปดดาบ คุณกำลังสอนให้เขาได้รับถึงบทเรียนอัน อันเจ็บปวด อันแสนทรมานที่คุณเคยได้รับมาก่อน แปดดาบนี้เป็นชาวธาตุลมมิถุนตุลกุมนะคะ หรือเป็นความสัมพันธ์ที่มาจากโลกโซเชียล รักออนไลน์ เดทออนไลน์ได้ เพราะฉะนั้นตอนนี้ อะไรก็ตามแต่ที่คุณเคยได้รับมาก่อนหน้านี้ ความเจ็บปวด ความทนทุกข์ทรมาน การเอาเขาออกจากหัวไม่ได้ ตรงนั้นมันหมดไปจากชีวิตของคุณแล้ว แต่ปัญหานี้มันกลับมาเป็นคามาให้กับเขาหรือวิบากกรรมให้กับเขาได้รับบทเรียนอันมีค่า เขาจะได้รับรู้ถึงความเจ็บปวด ในวันที่คุณตัดสินใจ เดินออกจากชีวิตเขาไปแบบจริงจัง เพราะฉะนั้นแปดดาบนี้กลับมาทิ่มแทงเขาทันที ไพ่ใบนี้อย่างที่อาจารย์บอกทุกครั้งนะคะว่าถ้าท่านใดเป็น เอฟ ซี อาจารย์จะรู้ว่าถ้าไพ่ใบแรกมันจะสามารถเชื่อมโยงพลังงานของเขาจนจบครบในการอ่านแรนดอมของอาจารย์ เพราะฉะนั้นแปดดาบมั่นใจเลยว่าพลังงานของคนคนนี้เจ็บปวดมาก เอาคุณออกจากหัวไม่ได้ ทนทุกข์ทรมานเกี่ยวกับความผิดพลาด ทนทุกข์ทรมานเกี่ยวกับการที่คุณจบเขาจริงๆ จากการที่คุณตัดใจจากเขาจริงๆ มันทำให้เขาเจ็บปวด มันทำให้เขาวนลูปอยู่ในความคิดความทรงจำเก่าๆ ที่เคยทำผิดกับคุณ ที่เคยกระทำกับคุณ ทั้งการว่าคุณการพูดจาไม่ดี การทำลับหลังคุณอะไรเงี้ย เขามีความเจ็บปวด และณขณะนี้อาจารย์มั่นใจว่าคนคนนี้เอาเรื่องของคุณออกจากหัวไม่ได้ โดยเฉพาะเรื่องของความเจ็บปวดที่เขาเคยทำกับคุณ ในขณะที่คุณเป็นไพ่ของ The Magician ค่ะที่รัก ในขณะที่คุณเป็นไพ่ของ The Magician นะคะ คุณเป็นไพ่พลังงานของการมีความสุขนะคะ เป็นไพ่พลังงานของการแบบกำลังเสพสุขอยู่กำลังมีความสุขกำลังมีเสน่ห์กำลังแบบ คือพูดง่ายๆว่า The Magician เป็นพลังงานใบแรกของไพ่ Major Arcana ที่เป็นหมายเลขหนึ่งนะคะ เป็นไพ่ของคนมีจิตสัมผัส มี sense มี sixth sense นะคะ แล้วก็เป็นไพ่พลังงานของคนที่มีความ proud มีความมั่นใจดูดีสวยหล่อนะคะ แล้วก็มีตัวเลือกเยอะตอนนี้คุณมีเสน่ห์กับเพศตรงข้ามมากๆเลย คุณเป็นคนเก่ง คุณเป็นคนฉลาด คุณเป็นคนฉลาดคิดฉลาดทำนะคะ แล้วคุณก็สามารถทำได้ทุกอย่างในเวลาเดียวกันด้วย คุณเป็นทั้งถ้วย คุณเป็นทั้งเหรียญ คุณเป็นทั้งดาบ คุณเป็นทั้งไม้เท้า เพราะฉะนั้นคุณครบเครื่อง และตอนนี้อาจารย์มั่นใจว่าบางคนนะคะ อาจจะไปเข้าคอร์สเรียนการอ่านไพ่เหมือนอาจารย์นะคะ หรืออาจจะไปเรียนการอ่านศาสตร์การดูดวง หรือเกี่ยวกับพวกการ เขาเรียกว่าอะไร The Magic อ่ะ คนที่มีเซนส์ คน คนที่มีจิตสัมผัสอ่ะ คุณมีจิตสัมผัสที่ ที่ค่อนข้างแม่นยำมากนะ แล้วก็วันนี้อาจารย์มองว่าคุณมีเสน่ห์มากๆ ใครๆก็อยากได้คุณ ใครๆก็รู้สึกแบบ เหมือนอยากคุยกับคุณ เหมือนอยากแลกไลน์ขอเบอร์กับคุณอ่ะ มันเป็นช่วงที่คุณมีเสน่ห์กับเพศตรงข้ามกับทุกเพศทุกวัยด้วย เพราะฉะนั้น The Magician เป็นไพ่ที่มีความสว่าง เป็นไพ่ที่มีความสุข มีเสน่ห์ มีอะไรให้คุณทำหลายๆอย่างอ่ะ จนทำให้คุณรู้สึกว่าคุณก็ไม่ได้กังวลเรื่องของชีวิตคุณแล้วอะนะคะ เป็นช่วงที่คุณกำลังบริหารเสน่ห์นะ อาจารย์มองแบบนั้นนะ ไพ่ The Magician คือ คือดูจากหน้าไพ่ก็รู้แล้ว เป็นช่วงที่คุณมีความสุขอะเป็นเหมือนกับ คนคนนี้อาจจะเข้ามาชีวิตของคุณแล้วก็ได้ เขาพยายามเข้ามาในชีวิตของคุณแต่คุณก็พยายามที่จะทำให้เขารู้ว่า เอ้ย ฉันก็ไม่ต้องการที่จะไปเป็นตัวเลือกใครนะ เพราะฉะนั้นคุณก็ต้องเข้ามาเป็นตัวเลือกฉันบ้าง อะไรประมาณนี้ อารมณ์คุณเป็นประมาณนั้นนะนะ อ่ะ ทีนี้มาดูกันต่อนะ ไพ่พลังงานของ Five of Swords ไพ่ของเขามีแต่ไพ่ดาบนะ อาจารย์มั่นใจว่าคนคนนี้มีความทุกข์เกี่ยวกับเรื่องของคุณอย่างมากๆเลย ที่ผ่านมาอดีตที่ผ่านมาอาจารย์มองว่าในความสัมพันธ์นี้คุณกับเขาเนี่ยมีการทะเลาะกันนะคะ โดยเฉพาะการทะเลาะกันผ่านข้อความนะคะ การพูดจาที่ไม่ลงรอยกัน กันที่แบบเหมือนกับตัวเขาอาจจะเป็นคนที่พูดแล้วแบบพูดแรงๆนะคะ หรืออาจจะเป็นคนที่ดูมีความมั่นใจมีอีโก้ในตัวเอง หรือที่ผ่านมาตัวเขาเองเนี่ยอาจจะมีปัญหาอะไรกับคุณเขาก็ไม่เคยง้อคุณอะแต่คุณจะเป็นฝ่ายง้อเขามากกว่า สำหรับตัวคุณนะคะ ไพ่ของคุณเป็นไพ่ The Wheel of Fortune เลยนะ อาจารย์มองว่าเรื่องราวของชีวิตคุณตอนนี้ ไพ่ใบแรกเนี่ยบ่งบอกถึงพลังงานที่ดีมากๆเลยตั้งแต่ไพ่ The Magician ละ อาจารย์มองว่าชีวิตของคุณน่ะมันเริ่มมีสีสัน มันเริ่มมีความเจริญรุ่งเรือง มันเริ่มมีสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิต และมันเป็นช่วงเวลาที่คุณทำอะไรก็ตามแต่มันจะมีแต่ความราบรื่น เนื่องจากว่าที่ผ่านมาชีวิตคุณอาจจะเจอศึกหนัก เจอมรสุมหนัก ทั้งเรื่องการเงินการงานความรักสุขภาพอะไรก็ตามแต่ที่คุณเหมือนกับเวลามันมาพร้อมๆกันนะนะ มันทำให้คุณรู้สึกเหมือนกับ จมอยู่กับตรงนั้นมานานพอสมควร แต่นับจากวันนี้เป็นต้นไป The Wheel of Fortune บอกเลยว่าชีวิตของคุณเนี่ย มันเริ่มมีสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตทำอะไรก็ไม่ติดไม่ขัดทุกอย่างมันจะเป็นสิ่งที่ราบรื่นไปหมด ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความรัก การเงินการงานโชคลาภคุณมีโอกาสนะคะ แล้วคุณก็มีโอกาสได้เฉลิมฉลองนะ มันเป็นไพ่ของกาลเวลา มันเป็นไพ่ของเวลา มันถึงเวลาแล้วนะที่คุณจะต้องได้รับแต่สิ่งที่ดีๆเข้ามาในชีวิต มันถึงเวลาแล้วที่เรื่องราวในอดีตจะย้อนกลับมาให้คุณได้สัมผัสกับความชื่นมื่น กับความสุขอีกครั้งหนึ่ง แต่มันก็ขึ้นอยู่ที่คุณละค่ะว่าคุณจะให้เขากลับเข้ามาหรือเปล่า มันอยู่ในสถานะของความสัมพันธ์แบบไหน อันนี้ขึ้นอยู่ที่การตัดสินใจของคุณ ถ้าพูดถึงเรื่องของความรักเนาะแต่ถ้าพูดถึงเรื่องบริบททั่วไป อาจารย์บอกเลยว่าไพ่ใบนี้เป็นไพ่ของตัวการันตีประจำตัวคุณเลยนะว่า นับจากวันนี้เป็นต้นไปอีกสามเดือนชีวิตของคุณจะมีความเจริญรุ่งเรืองมีความก้าวหน้าทำอะไรก็สำลิดผลไม่ติดไม่ขัดเหมือนที่ผ่านมาแล้ว โดยเฉพาะเรื่องของความรักความสัมพันธ์มันถึงเวลาแล้วค่ะที่จักรวาลกำลังจะโคจรหรือว่ากำลังจะแผงสอนกำลังจะทำเรื่องราวหรือว่า working ความสัมพันธ์ให้กับคุณมันก็อาจจะเป็นคนนี้ก็ได้นะหรืออาจจะไม่ใช่คนนี้ก็ได้เพราะว่า The Magician มันเป็นไพ่ของการที่ฉันสามารถเลือกได้ ไพ่พลังงานใบต่อมานะคะแน่นอนที่สุดค่ะเป็นไพ่ The Lover นะคะ เป็นไพ่ของความรัก คนคนนี้เนี่ยเขามีความรักให้กับคุณจริงๆ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยค่ะวันนี้ เขาพยายามเข้าหาคุณอาจารย์มั่นใจว่าคนคนนี้บางคนบางเคสบางพลังงานคนคนนี้อาจจะเข้ามาหาคุณแล้วอาจจะเข้ามาสานความสัมพันธ์กับคุณแล้วอาจจะเข้ามาชีวิตของคุณแล้วแต่คุณอาจจะเหมือนกับ กำลังสอนบทเรียนครั้งสำคัญให้กับเขาว่าเมื่อก่อนคุณเข้าหาเขาแต่เขาให้คุณเป็นแค่ตัวเลือกแต่ตอนนี้เขาเข้ามาหาคุณคุณก็ให้เขาเป็นแค่ตัวเลือกด้วยเช่นกันเพราะฉะนั้นบทเรียนราคาแพงอันเนี้ยมันสอนให้เขาได้รู้สึกว่าจริงๆวันนั้นเนี่ยนะห้าดาบเนี่ยถ้าเขาง้อคุณสักนิดหนึ่งถ้าเขาไม่มีอีโก้มากจนเกินไปเนี่ยมันจะถึงขั้นมีความรักมันจะถึงขั้นมีความสมบูรณ์เกี่ยวกับเรื่องของความรักกับเขาเพราะฉะนั้นในความมั่นใจมั่นหน้ามั่นโหนกในความมั่นอกมั่นใจของเขาหรือในความมีอีโก้ของเขาเนี่ยมันทำให้เขาได้รับรู้ว่าจริงๆแล้วเนี่ยเขามีความรู้สึกรักคุณนะแต่เหมือนกับเขาย่ามใจทุกครั้งที่ผ่านมาคุณอาจจะเป็นคนง้อเข้ามาตลอดไม่ว่าคุณจะผิดหรือจะถูก เขาจะถูกการง้อจากคุณมากกว่าคุณจะเป็นคนเริ่มต้นง้อคุณจะเป็นคนเริ่มต้นคุยเริ่มต้นแชทกับเขาตลอด แต่กลับกลายเป็นว่าครั้งเนี้ย คุณเงียบสนิทแล้วคุณก็จบด้วยจริงๆแล้วคุณก็เหมือนกับเริ่มมีเสน่ห์ไปโปรยเสน่ห์ให้กับใครหลายหลายคนจนทำให้เขารู้สึกว่าเขาพลาดโอกาสในการได้รับความรักตรงนี้และการที่เขาได้รับความรักจากคุณเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ดีมันเป็นสิ่งที่มีค่าเขาก็เลยอยากได้ความรักตรงนี้กลับมาเหมือนเดิมแต่ก็ไม่รู้ว่าคุณจะให้เขาหรือเปล่านะ The Lover เขามีความรักให้กับคุณแล้วเขาก็มองว่า ตัวคุณเนี่ยเปรียบเสมือนความสัมพันธ์หรือว่าความรักที่เหมือนกับ เป็นความรักในวัยเด็กในความใสๆหรือเป็นความรักที่เหมือนกับเป็นโชคชะตา นะ เพราะว่าคุณเหมือนกับเป็นความสัมพันธ์ที่ดูแบบมีความอบอุ่นนะคะ The Strength เห็นไหมไพ่ชาวราศีสิงห์นะ อันนี้ชาวราศีเมถุน อันนี้ชาวราศีสิงห์ ไพ่ The Strength บอกบอกเลยค่ะหมายเลขแปด คุณอาจจะเกี่ยวเนื่องเกี่ยวกับหมายเลขแปด คุณอาจจะเป็นคนที่ชอบหมายเลขแปด หรือว่าในเบอร์โทรศัพท์ของคุณอาจจะมีเลขแปดเข้ามาเกี่ยวข้อง บ้านเลขที่หรือทะเบียนรถ คุณเกี่ยวเนื่องเกี่ยวกับหมายเลขแปด แล้วชีวิตคุณจะมีความสุขด้วยนะ หมายเลขแปดใบนี้ไพ่ The Strength ใบนี้ชาวราศีสิงห์ใบนี้บอกถึงความมั่นใจ บอกถึงความมั่นคง บอกถึงความชัดเจนกับอารมณ์ตัวเอง เพราะฉะนั้นตอนนี้คุณบอกเลยว่าบอกกับตัวเองว่าคุณอยู่ได้ด้วยตัวเองอ่ะ คุณไม่จำเป็นที่จะต้องไปร้องขอใคร เพราะว่าตัวคุณเป็นคนรักใครรักจริง อันนี้ใช่แน่นอนที่สุดเพราะว่ามันเป็นไพ่ The Strength เป็นไพ่ของคนซื่อสัตย์ เป็นไพ่ของคนจริงจัง เป็นไพ่ของคนใจแข็งได้ด้วย เพราะฉะนั้นที่ผ่านมาอาจารย์เชื่อว่าคุณเป็นคนรักใครรักจริง แล้วคุณก็รักเขามากๆ คุณเป็นคนที่คลั่งรัก และคุณเป็นคนที่ให้ใจคนไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความสัมพันธ์หรือว่าเพื่อนฝูง แต่คุณจะเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะแบกรับภาระความรับผิดชอบค่อนข้างหนัก โดยเฉพาะเรื่องชีวิตส่วนตัวของคุณนะ และเป็นคนที่เป็นถ้าเป็นผู้หญิงก็จะเป็นผู้หญิงที่ดูเข้มแข็งดูแข็งแกร่งดูมีความไม่ได้อ่อนโยนไม่ได้ไม่ไม่ได้แบบว่ามีความแบบหวานแหววแต๋วจ๋าเป็นคนที่ดูสตรองอยู่ตลอดเวลา แล้วคุณก็สตรองทั้งภายนอกกับภายในด้วย คุณเป็นคนที่ไม่ไม่ไม่ค่อยที่จะยอมแบบ ยอมก้มหัวให้ใครในบางเรื่อง เป็นคนมั่นใจในตัวเองเอาไว้ง่ายนะ เป็นเหมือนกับถ้าขี่บนหลังสิงหลังเสือแล้วคุณจะไม่ยอมลงจากตรงนั้นนะคะ แล้วก็เป็นคนที่ถ้ารักใครแล้วเนี่ยก็รักแบบหัวปักหัวปำเหมือนกัน แล้วก็จริงใจ แต่ถ้าความสัมพันธ์นั้นมันกลับมาให้คุณต้องแบบรู้สึกเจ็บหรือไม่ได้มีความจริงใจจากอีกฝ่ายนึง หรือถูกกระทำอยู่ฝ่ายเดียว คุณจะเป็นคนถอยออกมาแล้วคุณจะใจแข็งตัดสินใจได้ ตอนนี้อาจารย์เชื่อว่า The Strength เนี่ยคุณใจแข็งนะคะ คุณใจแข็งกับความสัมพันธ์นี้ อย่างที่บอกแล้วว่าคนคนนี้อาจจะเคยอาจจะเข้ามาชีวิตของคุณแล้ว แต่ว่าเขาเข้ามาไม่ถึงใจคุณ เพราะเนื่องจากว่าคุณใจแข็งมาก คุณไม่ยอมให้เขาเข้ามาแบบล้อเล่นกับความรู้สึกของคุณอีกแล้วนะ The Strength ไพ่ใบนี้นะ ดูเป็นคนที่มีความมั่นใจเห็นไหม The Hermit ไพ่พลังงานของเขาเนี่ยมีไพ่พลังงานหลักออกมาเยอะนะ แสดงว่าในความรู้สึกของเขาค่อนข้างหนักมากๆกับคุณ The Hermit ชาวราศีกัน เขาพยายามที่จะหาทางออกเกี่ยวกับความสัมพันธ์นี้ เขาพยายามที่จะหาทางออกเกี่ยวกับความรู้สึกของเขาอยู่ เพราะฉะนั้นคนคนนี้นะคะ อาจจะเป็นคนที่ทำงานราชการก็ได้ อาจจะเป็นครูบาอาจารย์ นักวิชาการครูสอนศาสนา หรือเกี่ยวเนื่องเกี่ยวกับ พวกอะไรอะ การที่พูดสร้างแรงบันดาลใจคนก็ได้ แล้วก็ในความสัมพันธ์นี้อาจารย์ก็เชื่อว่าในความสัมพันธ์คุณกับเขาเนี่ยมันเป็นความสัมพันธ์ที่ long term มากๆเลย บางคนก็แค่คุยกันแต่คุยกันนานมากๆอ่ะ สามสี่ ปีแต่ก็ยังไม่เคยเจอหน้ากันนะ แต่มันมีความผูกพันอยู่ตรงนั้น แต่ก็อย่างที่บอกว่าไพ่ The Hermit เป็นไพ่ของความสัมพันธ์ที่หาความชัดเจนยังไม่ได้ มันก็อาจจะไม่ใช่เฉพาะตัวเขาที่เป็นคนที่ไม่มีความชัดเจนหรอกมันอาจจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับความสัมพันธ์ด้วยเขาอาจจะติด commitment อยู่อีกฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งก็เลยทำให้ความสัมพันธ์มันไม่ชัดเจนหรือในตัวเขาอาจจะยังไม่กล้าไม่พร้อมที่จะชัดเจนในความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาก็ได้เนื่องจากว่าไพ่ The Hermit เป็นคนคิดเยอะคิดมากเจ้าระเบียบในเรื่องของความคิดมีแบบแผนมี step ในการคือพูดง่ายๆว่าไปเรื่อยๆความสัมพันธ์เขาก็ไม่มีจุดยืนให้กับคุณสักทีว่าเขาคิดอะไรและรู้สึกยังไงกับคุณจนวันหนึ่งคุณหันหลังออกไปจากความสัมพันธ์จริงๆเขาถึงรู้ว่ามันมี The Lover อยู่ข้างในของเขาไงตอนนี้เขาก็ยังหาคำตอบในใจเขาไม่ได้อยู่นะ The Hermit นะไพ่ของเจ็ดไม้เท้าเห็นไหมอาจารย์มั่นใจสุดๆเลยว่าตัวคุณอาเจ็ดดาบ เจ็ดดาบเป็นไพ่ของพลังงานของการที่คุณรู้สึกผิดหวังกับการถูกแทงข้างหลังในความสัมพันธ์นี้หรือไม่อีกกรณีหนึ่งตัวคุณนะคะอาจกำลังจะไปแอบส่องแอบสืบเรื่องราวของเขาอยู่ก็ได้นะเจ็ดดาบมันเป็นเรื่องของความสัมพันธ์ที่ถูกแทงข้างหลังทำอะไรกันลับหลังก็เป็นไปได้เหมือนกันนะคะ ไพ่ของเขาเป็นไพ่ของแปดถ้วย ตัวเขาเองน่าจะเป็นคนที่บอกเลิกคุณก่อนนะตัวเขาเองน่าจะเป็นคนที่เดินออกจากความสัมพันธ์ก่อนแล้วก็ความสัมพันธ์นี้อาจารย์มองว่ามันน่าจะเป็นความสัมพันธ์ที่มีปัญหากันโดยเฉพาะช่วงกลางคืนจบกันในเวลากลางคืนทะเลาะกันในเวลากลางคืนเลิกลากันในเวลากลางคืนและคนคนนี้อาจจะเป็นคนบอกเลิกบอกลาหรือว่าเดินออกจากความสัมพันธ์ไปเนื่องจากว่าแปดถ้วยเขาน่าจะเป็นคนเริ่มต้นบอกเลิกคุณก่อนหรือว่าเริ่มต้นออกจากชีวิตคุณก่อนก็ได้นะคะ ในขณะที่ตัวคุณเป็นไพ่ของสามดาบชัดเจนที่สุดสามดาบมาขยายเจ็ดดาบนั่นคือคนคนนี้อาจจะทำให้คุณรู้สึกผิดหวังในเรื่องของความสัมพันธ์อาจจะมีหลายคนในความสัมพันธ์หรืออาจจะทำให้คุณเป็นเรื่องของรักสามเศร้าอาจจะดึงอีกหนึ่งพลังงานเข้ามาแทรกแซงทำอะไรลับหลังคุณทั้งๆที่มีมีคุณอยู่แต่ก็แอบไปกิ๊กกับอีกคนหรือมาหลอกคุณว่าไม่ได้ไม่ได้โสดมาหลอกคุณว่าโสดนะยังไม่มีพันธะแต่คุณไปจับโป๊แตกได้ก็เป็นไปได้เหมือนกันเพราะว่าพลังงานเรื่องของความรักความสัมพันธ์ของคุณเนี่ยมันเกี่ยวเนื่องเกี่ยวกับบุคคลที่สามด้วยนะคะหรือคุณอาจจะไปเป็นบุคคลที่สามโดยไม่รู้ตัวก็ได้เนื่องจากว่าตัวเขาอาจจะติด commitment อยู่ก็ได้แปดดาบเขาน่าจะติด commitment อยู่ไหมบางคนบางพลังงานเนาะเพราะฉะนั้นมันก็เลยกลับกลายเป็นว่าเหมือนเราไป ไปตกหลุมพรางเป็นบุคคลที่สามโดยไม่รู้ตัวหรือตัวเขาอาจจะดึงอีกหนึ่งคนเข้ามาแทรกแซงจนกลายเป็นเรื่องของ toxic ในความสัมพันธ์ The Lover นะคะ ไพ่พลังงาน The Lover ในสำรับนี้มีสองใบนะอาจารย์ขอลืมบอกไปขอโทษนะคะ The Lover ชาวราศีเมถุนย้ำเลยค่ะว่าไพ่พลังงานของสำรับนี้มีสองใบ The Lover เบิ้ลสองก็แสดงว่าคนคนนี้เขารักคุณมากเขาพยายามเข้ามาหาคุณเพื่อที่จะมาบอกความรู้สึกหรือที่เขาเข้ามาหาคุณเนี่ยมันมีตัวแปรตัวเดียวเท่านั้นแหละค่ะนั่นก็คือความรักความรู้สึกที่เขามีต่อคุณนะคนคนนี้ค่อนข้างรักคุณมากนะอาจารย์บอกเลยแต่ว่า Eight of Swords ล่ะ พลังงานของคุณค่อนข้างเป็นคนที่มีความมั่นใจในตัวเองนะตั้งแต่ไพ่ The Strength แล้ว เพราะฉะนั้นอาจารย์มองว่าบางคนบางพลังงานบางเคสนะคะคุณอาจจะตัดสินใจบล็อกการติดต่อสื่อสารจริงๆหรือคุณอาจจะตัดสินใจยุติความสัมพันธ์นี้ไม่เอาเขาแล้ว บางคนเป็นแบบนั้นนะหรืออาจจะเป็นหลายๆคนก็ได้ที่ตัดสินใจที่จะยุติความสัมพันธ์กับคนคนนี้มันถึงเกิด topic นี้ไงว่าเขาพยายามที่จะเข้ามาหาคุณในขณะที่คุณกำลังสอนให้เขาได้รับบทเรียนอันสำคัญอันยิ่งใหญ่ในชีวิตของเขาเพราะฉะนั้น บางคนบางพลังงานคุณอาจจะตัดจบความสัมพันธ์นี้บล็อกความบล็อกการติดต่อสื่อสารหรือคุณอาจจะไม่ได้บล็อกในเรื่องของโลกโซเชียลหรอกแต่คุณสามารถบล็อกใจคุณได้ไม่ว่าเขาจะทำอะไรโพสอะไรก็ไม่ได้เกี่ยวไม่ได้อะไรกับคุณแล้วไม่ได้มีผลกับชีวิตของคุณและคนคนนี้ก็ไม่ได้มีผลกับชีวิตของคุณแล้วตอนนี้มันเลยทำให้คุณนี่มีความสุขมั่นใจมากๆว่าฉันมั่นใจในตัวเองว่าฉันตัดเขาออกจากชีวิตได้ถึงแม้ว่าจะยังอยู่เป็นเพื่อนกันในโลกโซเชียลนะไม่ว่าคนคนนี้จะโพสต์เรื่องอะไรก็ตามแต่ไม่มีผลกระทบกับจิตใจคุณอีกต่อไปนี่คือตัวคุณแล้วอาจารย์ก็เชื่อว่าหลายพลังงานเป็นแบบนั้นก็คือตัดสินใจยุติความสัมพันธ์นี้ไม่เอาคนคนนี้คืนถึงแม้ว่าคนคนนี้จะเข้ามาบอกรักจะเข้ามาทำทุกอย่างให้รับรู้ว่าอะไรก็ตามแต่หรือคุณอาจจะตัดสินใจลองใจเขาแบบเหมือนกับสอนให้เขาได้รับบทเรียนที่คุณเคยเจ็บปวดมาก่อน อะไรอย่างเงี้ยก็เป็นไปได้เหมือนกันนะ ในขณะที่ไพ่ของเขาเป็นไพ่ของ Seven of Cups เอาโทษทีค่ะ เป็นไพ่ของ The Chariot เป็นไพ่ของชาวราศีกรกฎนะ พลังงานนี้เอาโทษทีเป็นไพ่เจ็ดถ้วยโทษทีโทษทีนะคะเจ็ดถ้วย แน่นอนที่สุดในพลังงานนี้เนี่ยตัวของเขามีความสับสนเรื่องของคุณมากๆเนื่องจากว่าในสำรับนี้มันมีไพ่ The Devil ออกมาสองใบ เขารักและคิดถึงคุณมากเขามีความกังวลจริงๆกับความสัมพันธ์นี้เขากลัวว่าคุณจะไปจากเขาจริงๆเขากลัวว่า The Magician คุณจะมีคนอื่นคือคือคนบางคนเนี่ยนะอาจารย์ก็ไม่รู้ว่ามันมันมันก็แล้วแต่พลังงานเนาะบางคนอาจจะรู้สึกเสียของที่มีค่าไปในวันที่ไม่ควรจะเสียบางคนอาจจะรู้สึกถึงการที่ต้องต้องเสียของรักไปในวันที่ที่ตัวเองแบบเหมือนกับไม่มองอ่ะคือในวันที่ตัวเองไม่ได้เห็นคุณค่าแล้วพอมาวันหนึ่งของรักตรงนั้นมันหายไปจริงๆเริ่มรู้สึกเสียดายมีความเสียดายคุณนะเจ็ดถ้วยมีความสับสนมีความเสียดายมีความรู้สึกสับสนว้าวุ่นใจว่าถ้าเขาเข้ามาในชีวิตของคุณแล้วยิ่งบางคนที่เข้ามาในชีวิตของคุณแล้วนะคนคนนี้นะ แล้วถ้าคุณเป็น Eight of Swords จริงๆคุณตัดสินใจจบยุติความสัมพันธ์แล้วก็ไม่หันหลังกลับไปอีกเนี่ยยิ่งทำให้เขาสับสนเลยยิ่งทำให้เขาเสียดายยิ่งทำให้เขารู้สึกว่า มันผิดหวังมากๆในตัวเขาตรงที่ว่าทำไมเขาถึงไม่ ไม่ทำตามหัวใจตัวเองเมื่อก่อนทำไมเขาถึงเพิ่งมารู้สึกรักรู้สึกคิดถึงรู้สึกมีคุณในชีวิตมากๆเขาถามตัวเองว่าทำไมนะเจ็ดถ้วยเนี่ยมีความรู้สึกสับสนเจ็บปวดรู้สึกไม่รู้จะเริ่มต้นอะไรในความสัมพันธ์นี้ไม่ไม่รู้จะเริ่มต้นยังไงในความสัมพันธ์นี้เพื่อที่จะทำให้คุณกลับมาหาเขาอีกครั้งหนึ่งอ่ะเจ็ดถ้วยนะเขาสับสนเรื่องของคุณมากนะคะ Seven of Pentacles แต่ตัวคุณนะเริ่มต้นบางคนนะคะอาจจะเริ่มต้นปลูกต้นรักกับใครบางคนไปแล้วก็ได้นะ บางคนอาจจะมีความสัมพันธ์ใหม่ไปแล้ว อย่างที่บอกเลยว่า อย่างคุณตัดสินใจที่จะปลูกต้นรักกับใครไปแล้วก็ได้บางคนเป็นแบบนั้นจริงๆนะเพราะว่าไพ่ขยายนี่มันชัดเจนนะว่าคุณได้ตัดสินใจที่จะไปเริ่มต้นความสัมพันธ์ใหม่แล้วนะบางคนบางคนเป็นแบบนั้นจริงๆแต่บางคนก็อาจจะเริ่มต้นตัดสินใจ เพื่อที่จะยุติเรื่องของความรู้สึกเก่าๆและเริ่มต้นความสัมพันธ์กับเขาก็ได้นะคะเพราะว่าไพ่เจ็ดเหรียญเนี่ยมันบ่งบอกถึงบางพลังงานก็เริ่มต้นด้วยกันกับคนเก่าบางพลังงานก็เริ่มต้นคนใหม่ไปเลยนะเนี่ยคุณกำลังปลูกต้นรักหรือคุณกำลังเริ่มต้นทำอะไรบางสิ่งบางอย่างอยู่นะแต่ถ้าในชีวิตของคุณก็อาจจะมีการเริ่มต้นทำธุรกิจลงทุนทำธุรกิจแล้วธุรกิจกำลังประสบความสำเร็จก็ได้นะคะไพ่พลังงานของ Nine of Wands พลังงานของคนที่อยู่ทางไกลพลังงานของการที่เขายังมี passion อะไรที่มันค่อนข้างตรงตรงจุดกับคุณอยู่เขารู้สึกมีพลังงานบางสิ่งบางอย่างในตัวตนของคุณที่ทำให้เขารู้สึก ถวิลหาแล้วก็ว้าวุ่นเพราะว่าไพ่ใบนี้เป็นไพ่ของความว้าวุ่นนะไพ่ของความว้าวุ่นนะคะไพ่ใบนี้ไพ่ของความสับสนไพ่ของการที่เขายังมีอะไรที่แบบ ตึงจิตตรึงใจเขาอาจจะเป็นเรื่องของความมั่นคงความซื่อสัตย์ความตรงไปตรงมาความชัดเจนการที่คุณเป็นคนชัดเจนต่อความรู้สึกนั่นแหละเขาก็เลยเสียดายเมื่อก่อนคุณอาจจะบอกความรู้สึกเขาไปแล้วว่าคุณชอบหรือว่าคุณรักเขาคุณพูดคุณเป็นคนพูดตรงไปตรงมาอยู่แล้ว The Strength คุณอาจจะบอกความรู้สึกเขาไปแล้วคุณอาจจะบอกว่ารักเขานะชอบเขานะอยากสานความสัมพันธ์นะรอได้นู่นนี่นั่นแต่เขาอาจจะยังปฏิเสธกับกับสิ่งที่คุณนำเสนอให้เขาไปทีเนี้ยมันเลยทำให้เขารู้สึกสับสนมากๆสิ่งนี้แหละมันยิ่งทำให้เขารู้สึกว่าเขาไม่น่าพลาดโอกาสเลยเพราะฉะนั้น Nine of Wands อัศวินถือไม้เท้าใบเนี้ยอยากจะบอกคุณว่าเขากำลังโฟกัสเขากำลังเล็งเป้าหมายมาที่คุณถ้าเป็นคนทางไกลมีโอกาสที่คนคนนี้จะเดินทางมาหาคุณมีโอกาสที่คนคนนี้จะกลับเข้ามาในชีวิตของคุณแบบหุนหันพลันแล่นนะคะไพ่พลังงานของเก้าเหรียญเนี่ยนะคุณเป็นคนที่ดูมีความมั่นใจมากและคุณมีความสุข คุณมีการเริ่มต้นเกี่ยวกับบางคนนะคะมีการเริ่มต้นเกี่ยวกับเรื่องของธุรกิจและคุณกำลังประสบความสำเร็จและชีวิตของคุณเนี่ยมันมีความอู้ฟู่มันมีความมั่งคั่งเกี่ยวกับเรื่องของการเงินจำได้ใช่ไหมคะไพ่ใบแรกคุณเป็นไพ่ The Wheel of Fortune เรื่องของการเงินของคุณตอนนี้คุณทำอะไรคุณก็ชื่นมื่นคุณทำอะไรคุณก็ดูราบรื่นเพราะฉะนั้นคุณเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายที่มีความมั่นใจในตัวเองมากและคุณก็อยู่ได้ด้วยตัวเองด้วยเก้าเหรียญเป็นคนที่พอใจในสิ่งที่ตัวเองมีอยู่เก้าเหรียญเป็นคนที่ดูแพงดูไฮโซมีความสุขกับการได้มีทรัพย์สมบัติมีเงินมีกิจการที่ดีเห็นไหมคุณดูนะไพ่ใบนี้ดูเหมือนคุณมีความสุขมากๆเลยอ่ะธุรกิจก็คล่องนะคะการเงินก็ดีนะคะสุขภาพก็แข็งแรงแม้กระทั่งชีวิตของความรักก็ยังเป็น The Magician มีแต่คนเข้าหามีแต่คนแบบอยากแลกไลน์ขอเบอร์มาเลยทำให้คุณรู้สึกว่ามีความมั่นใจในตัวเองแล้วตอนนี้อาจารย์เชื่อว่าคุณมีความมั่นใจในตัวเองเกี่ยวกับเรื่องของการเป็นตัวของตัวเองแล้วก็มีความสุขได้ด้วยตัวเองด้วย อยากหลั่นลาอยากไปเที่ยวคุณไปใช้เงินอย่างมีความสุขตอนนี้คุณกำลังคุณกำลังสนุกเกี่ยวกับกับทันกับการทำงานการทำงานนั้นมันก็เป็นผลประกอบการที่คุณได้รับเกี่ยวกับเรื่องของการเงินกลับเข้ามาพอมีเงินคุณก็มีความสุขไปทำนู่นทำนี่มีความสุขอ่ะเก้าเหรียญนะเป็นคนที่มีความสุขนะคะไพ่ของเขาเป็นไพ่ The Justice แต่ในขณะที่เขาเองเนี่ยมีความทุกข์เขาต้องการกลับมาให้ความยุติธรรมกลับมาให้ความชัดเจนต้องการกลับมาเป็นคนซื่อสัตย์ในความสัมพันธ์แต่กลับกลายเป็นว่าคุณปิดกั้นในการในความต้องการของเขาคนคนนี้เป็นชาวราศีตุลได้ บางครั้งเขาอาจจะถ้าคุณกับเขาแต่งงานกันแล้วเป็นสามีเป็นภรรยากัน อาจารย์มองว่าคนคนนี้อาจจะรู้สึกผิดต่อสิ่งที่เขาทำกับคุณ รู้สึกผิดต่อสิ่งที่เขาทำในความไม่ยุติธรรมให้กับสามีให้กับภรรยา เขารู้สึกผิดนะ แล้วอยากจะกลับมาเป็นครอบครัว อยากจะตัดสินใจ อยากจะทำอะไรที่มันมั่นคง อยากจะทำอะไรที่มันชัดเจน แต่ก็อย่างที่บอกว่าทำไปเถอะบางคนก็อาจจะมีคนใหม่ไปแล้ว บางคนก็ไม่ได้สนใจแล้ว เธอจะแบบจริงจังกับฉันขนาดนี้ ฉันก็ไม่เอาอ่ะ คือตอนเนี้ยไพ่ The Justice ใบเนี้ยเป็นไพ่ของความความจริงจัง ความมุมานะ ความอดทน การชัดเจนกับความรู้สึก คือตัวเขาชัดเจนแล้วก็จริงจังกับตัวเขาเองนะ แต่ตัวคุณเนี่ยบางพลังงานไม่ได้สนใจเขาแล้วอะนะคะ ในขณะที่คุณเป็นไพ่ The High Priestess นะคะ พลังงานความรักความสัมพันธ์นี้มันก็อาจจะเป็นไปได้เหมือนกันนะคะว่ามันเป็นเรื่องของความสัมพันธ์ที่ปิดบังซ่อนเร้นนะคะหรือไม่อีกกรณีหนึ่งไพ่ใบนี้มันไปเชื่อมโยงกับไพ่ The Magician ของคุณอยู่แล้วคุณเป็นคนที่มีเซนส์นะคุณเป็นคนที่มี sixth sense มากๆคุณเป็นคนมีเสน่ห์คุณเป็นคนที่ดูแบบ ดูมีเสน่ห์ในความลึกลับซับซ้อนของคุณมันน่าค้นหา ก็ไม่แปลกว่าทำไมเขาถึงอยากค้นหาคุณแต่ก็อย่างที่บอกว่าบางพลังงานมันก็ยังมีไพ่พลังงานของความรักที่อยู่ในความลับด้วยเช่นกันนะคะแต่อย่างที่บอกเลยนะ The High Priestess เนี่ยส่วนมากคุณน่าจะเป็นคนที่อยู่ในสายมูน่าจะ บูชาองค์เทพพระพิฆเนศพระแม่ลักษมีพระแม่การีหรือพระแม่อุมาเทวีหรือพระศิวะก็ได้นะเพราะฉะนั้น The High Priestess มาบวกกับ The Magician มาบวกกับไพ่ใบแรกของคุณเป็นไพ่ The Wheel of Fortune อาจารย์เชื่อว่าคุณเป็นช่วงเวลาที่คุณมีองค์เทพองค์เทวดาคอยปกปักรักษาคุณคุณทำอะไรคุณก็ดูราบรื่นนะแต่ว่าคุณจะอาจจะมีอารมณ์ของความสวิงของอารมณ์นิดนึงนะคะต้องระวังนิดนึงนะ ในขณะที่ตัวเขาเป็นโอ้โหสงสารเขาเนาะสิบดาบอะ สงสารเขานะ เขาพยายามที่จะเข้ามาหาคุณพยายามที่จะมาจริงจังกับคุณพยายามที่จะตัดสินใจทำอะไรแบบแบบถูกต้องกับคุณอีกครั้งหนึ่งอะถ้าเขาเป็นสามีเป็นภรรยาเก่าคุณแต่คุณอะมีคนใหม่ไปแล้วหรือไม่อีกคนอีกอีกกรณีหนึ่งก็คือคุณตัดสินใจที่จะไม่เอาเขาคืนแล้วอะไม่ว่าจะอยู่ในกรณีเพื่อนหรือไม่ใช่เพื่อนก็ตามแต่เขาเจ็บมากเลยนะคุณรู้ไหมเขาเจ็บมากกับการที่เขากลับมาครั้งนี้คุณไม่ให้อภัยเขาเลยคุณไม่เปิดใจรับเขาเลยคุณไม่คุณไม่เปิดช่องให้เขาได้เข้ามาหาหาคุณเลยอะ เจ็บมากเจ็บมากๆเลยคนคนนี้นะสิบดาบเขาเจ็บอย่างที่อาจารย์พูดทุกคลิปเลยว่าถ้าหน้าไพ่ใบแรกมันออกมาแบบไหนเนี่ยมันสามารถเชื่อมโยงพลังงานของเขาได้แล้วก็พลังงานของคุณด้วยเพราะฉะนั้นพลังงานของเขาใบแรกเป็นไพ่ของแปดดาบ ใบสุดท้ายเป็นไพ่สิบดาบเจ็บมากค่ะเจ็บในวันที่คุณปฏิเสธเขาเจ็บในวันที่คุณบอกว่าไม่ไม่ไปต่อในความสัมพันธ์นี้แล้วหรือเจ็บในวันที่คุณบอกว่าคุณมีคนใหม่ไปแล้ว เจ็บในวันที่คุณบอกว่าแม้กระทั่งเพื่อน คุณก็ไม่มีสถานะ เจ็บนะ เจ็บมากนะอ่ะใบสุดท้ายของคุณค่ะใบสุดท้ายของคุณเป็นไพ่ Hierophant คุณมีความสุขกับการได้ช่วยเหลือผู้คนกับการได้เข้าไปอยู่ในมูลนิธิกับการที่คุณเป็นคนที่ชอบช่วยเหลือผู้คน มีความเข้าอกเข้าใจคนชอบทำบุญนะคะ อาจารย์อย่างที่บอกเลยว่าไพ่ของพลังงาน The Hierophant ชาวราศีพฤษภมาขยายไพ่ The High Priestess เนี่ยด้วยบุญกุศลของคุณที่ทำมาสะสมตั้งแต่อดีตจนถึงวันนี้ มาเลยทำให้คุณเป็นไพ่ The Magician มาเลยทำให้คุณเป็นไพ่ The Wheel of Fortune มาเลยทำให้คุณเป็นไพ่ของ The High Priestess ไพ่ของไพ่พระไพ่พลังงานของเทพไพ่พลังงานของจักรวาลกลับมาหนุนนำชีวิตของคุณนะให้คุณมีความสุขคุณได้ช่วยเหลือผู้คน ใครๆก็อยากเข้าหาคุณแล้วก็ไพ่เนี้ยมันก็เป็นไพ่บ่งบอกถึงไพ่ของการมีโอกาสได้แต่งงานมั่นหมายด้วยเช่นกันนะ เป็นไปได้เหมือนกันนะคะว่าคุณอาจจะมีโอกาสได้แต่งงานกับคนใหม่ที่คุณกำลังดีลอยู่หรืออาจจะเป็นคนนี้ก็ได้แต่ดูซะส่วนใหญ่ดูท่าทางแล้วอาจารย์มั่นใจว่า เอฟ ซี อาจารย์ส่วนหนึ่งส่วนมากเลยไม่ได้กลับไปในความสัมพันธ์กับคนนี้แล้ว เพราะคุณตัดสินใจที่จะเริ่มต้นชีวิตใหม่แล้ว อาจารย์มองแบบนั้นนะใน Love Story นี้นี่คือเรื่องราวของ Love Story ค่ะ อ่ะทีนี้มาดูกันว่าพลังงานของคุณนะลัคนาราศีอะไรบ้าง คุณหรือเขานะคะอาจจะเป็นชาวราศีธนู คุณหรือเขาอาจจะเกิดเดือนตุลา คุณหรือเขาอาจจะเป็นคนที่เกิดวันอาทิตย์คุณหรือเขาอาจจะเกิดชาวราศีมังกร คุณหรือเขาอาจจะเกิดวันพฤหัส คุณหรือเขาอาจจะเป็นชาวราศีพฤษภ คุณหรือเขาอาจจะเกิดเดือนมิถุนา คุณหรือเขาอาจจะเป็นชาวราศีเมษ อ่ะมาดูกันที่ข้อความนะคะว่าถ้าเขาบอกคุณได้นะคะเขาอยากจะบอกอะไร เอฟ ซี อาจารย์ เราไม่ต้องการเสียเธอไปนะอืมเห็นไหมเขาไม่อยากเสียคุณไปเลยนะเนี่ย ยกโทษและให้อภัยเราได้ไหมโอ้โหข้อความเขาหนักนะเนี่ยหนักนะเนี่ยคนคนนี้นะ อย่าคิดมากเลยนะคนดี ขอให้เธอรู้ว่าเราจะอยู่ตรงนี้กับเธอตลอดไปทั้งๆที่รู้ว่าคุณมีคนใหม่ไปแล้วนะ เจ็บนะเนี่ยคนนี้เจ็บมาก อย่าโฟกัสที่ฉันมากจนเกินไปน่าจะเป็นเรื่องในอดีตมั้ง ถ้าวันนั้นเราง้อเธอสักนิดเราคงไม่เสียเธอไปในวันนี้เห็นไหมจำได้ใช่ไหมไพ่ห้าดาบ I want you more เขาต้องการคุณมากในเวลานี้ฮ่าเห็นไหม อ่ะนี่คือเรื่องราวของ Love Story นะคะก็ประมาณนี้เนาะถ้าใช่ถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้เลยนะคะเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปดีใหม่ๆของอาจารย์บ๊ายบาย